ใครที่ไม่เคยกินมาการองนะจ๊ะ มาเริ่มต้นที่เซเว่นง่ายๆ แบบฉันได้เลยจ้ะ เออ ไม่เคยกินมาการองวันนี้เลยมาสอยที่เซเว่นง่ายๆอันละสามสิบห้าบาทนะจ๊ะ มีคนไม่เคยกินมาการองด้วย มีจ้ะฉันเองจ้ะ วันนี้เลยไปสอยมานะจ๊ะ ที่ของเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ก็เขาจะเป็นมาการองแบบแพ็คคู่แบบนี้ อันเล็กกระทัดรัดน่ารัก มีสองรสชาติ รสชาติแรกก็คือที่เราลองก็คือรสช็อกโกแลต เขาจะมีกลิ่นหอมนิดๆนะ กัดเข้าไปคือหวานแปรบขึ้นมาแล้วก็นวลด้วยไส้ตรงกลางนะ รู้สึกว่าเนื้อตรงกลางมันจะมีความนุ่มๆนะ เราก็ไม่เคยกินมาการองนะ ใครเคยกินก็คอมเมนต์มา เราไม่แน่ใจว่าไอ้ที่มันอร่อยจริงๆมันจะต้องเป็นแบบไหน แต่อันนี้ผิดคาดมาก อันนี้คิดว่าเป็นรสสตรอเบอรี่ เขาจะมีความเปรี้ยวปลายๆ เฮ้ยมาการองที่อร่อยน่าจะเป็นรสที่แบบมันมีความเปรี้ยว fruity fruity นิดนึงอ่ะเราว่านะ ด้วยคนที่ไม่เคยกินเนาะ เออ เราว่าใครยังไม่เคยลองก็มาลองที่เนี่ยได้ แล้วก็ค่อยไปลองแบบ advance ขึ้นไปอีกทีนึง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ